ถ้ามาเอ่ยชื่อพี่เอสนะอย่างชาลอตอวตารเนี่ยเอ่ยชื่อพี่เอสก็เอ่ยกลับนะชาลอตนะชาลอตจะมา discredit โดยที่แบบมันไม่เป็นความจริงไม่รู้ความจริงไม่ได้นะเธอไม่ได้นะเธอโพสต์แบบ10โพสต์ซัดสระบุรีก็เราก็โพสต์พี่ก็โพสต์กลับเหมือนกันนะ นะ ที่มันสีดำเพราะแม่ชีเลือกที่จะให้เกียรติเจ้าของงานจริงๆที่จะใส่ชุดนั้นแม้เพชรนำเสนอชุดสีอื่นไปแต่แม่ชีก็บอกว่าเอ้ยเจ้าของงานบอกเป็นสีดำซึ่งพี่ก็ไม่สามารถขัดแย้งได้เพราะพี่ดูว่าการให้เกียรติเป็นเรื่องที่ดีแล้ววีนาที่จะให้เกียรติสองเราสามารถเปลี่ยนชุดทันได้เพราะว่าเรามี ชุดอยู่ในมือของเราแต่เราก็เลือกที่จะไม่เปลี่ยนเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มาแข่งขันมาฟาดกันขนาดนั้นนะ สามที่น้องอยู่ตรงนี้เพราะว่าน้องยังไม่สมบูรณ์แบบในหน้าที่หายฉะนั้นถึงบอกว่าหลายคนที่พูดไปเรื่อยว่าช่างผมทำไม่สวยทำไมเลือกผมทรงนี้อะไรเงี้ย พี่ก็ขอแก้ตัวแทนคนที่เขาทำเนาะแก้ตัวคนที่เขาแบบ นะตัวพี่อะไม่ได้อยู่หรอกในการจัดชุดในการเลือกหน้าเลือกผมเพราะตัวเองอยู่ปารีสนะงั้นพี่เลยคิดว่ามันต้องให้เกียรติด้วยอะนะแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยถามว่า วีนาก็ออกมาสวยคือ บางทีคนอื่นเนี่ยพี่ก็รู้สึกแบบ ไม่ happy เลยอะไม่ happy คิดว่าเขาโบงอะสมมติว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวีนาสวยด้วยทรงไหนคือปอยมันยาวมาขนาดนี้เลยเห็นไหมซึ่งมันก็ต้องเป็นแบบ มันมีเรื่องของหน้าที่มันยังไม่สมบูรณ์แบบอยู่อะนะหน้าน้องเพิ่งจะหายก็รู้ว่าน้องมีปัญหาเรื่องหน้าเรื่องผื่นแม่ชีแม่ฟินก็ไลฟ์สดสมมาผื่นน้องขึ้นหน้า กินยาเซลลอยไปหน้าก็มีความบวมกลับไปดูไลฟ์สดนะซึ่งก็ยังน่าจะเป็น digital footprint อยู่เนาะนะครับโอเคฉันเนี่ยไปแล้วโอเคไหมทุกคนนะ นานๆจะออกมาพูดทีนะ <laughs> นะเหนื่อยและเหนื่อยกับพวกอวตารที่แบบว่าพูดจาแบบว่าต้องใช้คำว่านางงามมีมารยาทวีนามีมารยาทมากพี่ชอบวีนาในเวอร์ชันนี้มากวีนาเป็นเวอร์ชันที่แบบว่า นิ่งแล้วก็นิ่ง คือยังไงอ่ะไม่แบบ ไม่ลุกลี้ลุกลนไม่เป็นตามแบบอะไรกระแสแต่วีนาเลือกที่จะรู้ว่าตัวเองเดิน และพี่เชื่อเลยว่าเกมที่ผ่านมาวีนาก็เดินเกมได้ดีนะครับนะฉะนั้นจะบอกว่ามุมหนึ่งเนี่ยที่คิดว่าและอย่างวันนี้เป็นการตัดใจของแม่ที่ว่ามันก็ดีเพราะว่าแม่ชีก็เลือกที่จะแบบถ้าภาษาไทยเรียกว่ามีมารยาทอะเลือกที่จะใส่สีดำมาเธอเข้าใจปะเลือกที่จะใส่สีดำตอนงานสับดีทุกคนใส่สีชมพูหมดเลยอะ ชมพูม่วงเพื่อเราหมดเลยเราดันไปใส่สีดำเราถูกติงเลยอะเราต้องรู้สึกอะไม่ได้แล้วงานนี้เราต้องแก้ตัวแล้วนะ ต้องแก้ตัวแล้วนะ ต้องแก้ตัวแล้วเราก็ต้องใส่สีให้ตรงธีมอะ ชุดสวยมีจากฉันน่ะส่งให้เลยว่าเอ้ยยูเอาชุดนี้ไหมแบบชุดนี้แบบยังนะอะไรเงี้ยทุกคนก็บอกมันคือสีดำ มันคือธีมนั้นเขาก็เลือกที่จะให้เกียรติส่วนมิเชอร์ที่ว่ามิเชอร์เขาก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกจะใส่สีอะไรคนเป็นเจ้าของงานมาแล้วนี่เมื่อกี้มิเชอร์ยังมาเมมเป็ดอยู่เลย ว่าเกิดการแข่งขันเพชรถึงบอกว่าเปลี่ยนชุดใหม่เพชรเอาวิ่งออกไปให้ได้เพราะว่าชุดที่เรามีอยู่อ่ะก็สวยวีนาลองเราด้วย ที่บอกว่าพี่ถึงจะคำว่านางงามมีมารยาทพีดีมีมารยาทแต่บางคนที่เป็นอวตารที่ไม่ตรงอาจจะไม่มีมารยาทถูกไหมอาจจะแบบ คิดแต่ว่าแบบมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนั้นแต่บางทีมันไม่ได้ดูเหตุและผลว่าแท้จริงคืออะไรเธอเข้าใจปะไปแล้วนะไม่อยากคุยแล้วนะ ไม่ไลฟ์สดแล้ว คืนนี้แหละฉันว่าแม่ชี่กับแม่ฟินคงไลฟ์แหละเพจอาจจะเหนื่อยเพจเพิ่งลงเครื่องน่าจะ jet lag เนี่ยเพิ่งถึงเครื่องเพิ่งลงเครื่องมาเลยครับได้ไม่เกินชั่วโมงนึงเพจเพิ่งลงเครื่องมาเลยนะเพจผมหนามากนะ ก็ hairpiece ด้วยวันนี้ไม่ได้ใส่ hairpiece นานจริงจะไปฟาดอย่างเดียวไม่ได้ป่ะถูกป่ะ เป็นกับพี่มา jet lag เป็นไงคะ jet lag ก็คือเวลานอนมันผิดปกติหนาวมันผิดปกติ ไปแล้วนะทุกคน